โอ้ยแต่ก่อนอยู่ต่ำไม่กินน้ำเขาไป จำกันเนาะ
ได้คือเก่า
วัฒนาหน่อยเฮา
จะขึ้นชมที่เขาวังนะคะ เป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่โรงเรียนเรา
คนหล่อๆคือคนที่อยู่ข้างหน้า
ค่ะ
โอ้โห โอ้ยเด็กก็ได้ยืดเย็นเลยว่ะ
ไม่ มีประสบการณ์เนาะ
ผมเรียนคิดได้ดิ
อะไรนู่น
จ้าจ้าจ้าโฟกัส
ท่านี้ก็สิประดับเปิดเอามือไปปัดสวยอยู่ โอดังกันเปิดเผยกันเลย
นี่จะเป็นจุดที่รถรางสวนกันนะคะ
นั่นเอง
จุดนี้จะเป็นจุด จ่ายค่าธรรมเนียมในการเข้าชมอุทยานนะคะและพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินครคีรี
สามคนนี้ไม่เสีย
ครับเด็กไม่เสียครับผม
สี่คนนี้ห้าคนนี้ไม่เสีย หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า
ผู้ใหญ่ห้าคน หมวกโฟกัสก็ไม่
ไปเร็วเด็กน้อย
ขึ้นไปข้างบนเลย ย่ารอนี้ก็ได้
ดูถังขยะสมัยไหนเธอดูที่เนี่ย
เฮ้ยมันเป็นอะไรกันเนี่ย
โอ้เย็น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 
นี่ติดกิ๊บเพราะมันเป็นโคมันโดนไหมก็เลยเอากิ๊บมาติดแล้วทายาพ่อ กิ๊บติดชมพู ผมไม่ใช่ พ่อผู้หญิง แล้วตอนนี้มันชอบแล้วไงก็เลยเอามาเป็นยายพ่อ แต่หัวหาย
อ่าขณะนี้รถรางกำลังจะเคลื่อนลงนะคะ
อารมณ์กันอ๋อ นี่มาตอนบ่ายร้อนร้อน
นี่จะเป็นบรรยากาศ รอบรอบบริเวณทางที่จะลงนะคะ